ตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อนะคะ โดยพลเอกวลิตโรจนภักดีค่ะ รองเสนาธิการทหารและคณะนะคะ ก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อในพื้นที่จังหวัดสระแก้วค่ะเนี่ยนะคะก็ได้เยี่ยมชมความก้าวหน้าของโครงการอาหารกลางวัน และก็ศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านคลองว่าโครงการเลี้ยงปลาดุก ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษนะคะ เป็นโรงเรียนชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ยังมีการปล่อยพันธุ์ปลาอย่างที่เห็นเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีการปลูกไม้พยุงอีกด้วย ดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยก็ร่มรื่นจริง
อืม
ๆ เลยนะเตย
ค่ะ ปลาคงมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะแตง
ใช่ค่ะ ดูแล้วดูมีความสุขกันนะคะ และแถมยังเยี่ยมชมหมู่บ้านกลุ่มปลูกผักสวนครัว กลุ่มเลี้ยงสุกร โดยมีนายอัมพันธ์พึ่งพานะคะ ซึ่งเป็นราษฎรบ้านคลองว่าตำบลทับพริก เป็นเกษตรกรตัวอย่างค่ะ ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาดำเนินชีวิตประจำวันจนประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จแล้วนะเตยเขาก็ยังถ่ายทอดแล้วนะเตยเขาก็ยังถ่ายทอดให้กับคนในหมู่บ้านแล้วก็ชุมชน แถมเขาเนี่ยนะคะยังเคยได้รับรางวัลด้านการเกษตรมากมายอีกด้วยค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะเตยมีความรู้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะมาแบ่งปันกันชุมชนจะได้เข้มแข็งนะคะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนอีกด้วยนะคะ โดยโครงการนี้ค่ะก็ดำเนินการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ โดยให้การสนับสนุนด้านการส่งเสริมอาชีพ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับราษฎร ในพื้นที่ตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตำบลชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ค่ะ
มี เจ็ด หมู่บ้านค่ะจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีอาชีพทำไร่อ้อยมันแล้วก็ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาขาดแหล่งน้ำทางการเกษตรค่ะ ซึ่งการดำเนินโครงการนี้นะเตยก็ใช้หลักปรัชญาต่างๆเลยค่ะ ทั้งแนวคิดหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ยังมีการนำค่านิยม สิบสอง
ค่ะ
ประการของคสชเนี่ยมาประยุกต์ใช้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ เป็นชุมชนตัวอย่างที่น่าจะลอกเลียนแบบนะคะ
ค่ะ ใช่ ดำเนินวิถีตามเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จมีความสุขจริงๆค่ะ อ่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อน